สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BikeBuzzing ช่องที่จะพาคุณไปสัมผัสโลกของรถมอเตอร์ไซค์ที่ร้อนแรงที่สุด วันนี้เราจะมาพูดถึงหนึ่งในครูซเซอร์ไบค์ที่กำลังเป็นกระแสและถูกจับตามองมากที่สุดในปี สองพันยี่สิบห้า นั่นคือ Kawasaki Vulcan สองร้อย รุ่นล่าสุดที่กลับมาพร้อมการอัปเกรดสุดโหดและดีไซน์ที่ดุดันยิ่งกว่าเดิม Kawasaki Vulcan เป็นตระกูลที่ครองใจสายครูซเซอร์มายาวนาน และปีนี้รุ่น Vulcan สองร้อย ก็ได้ทำให้แฟนๆ ต้องตะลึงด้วยเครื่องยนต์และเทคโนโลยีที่เหนือชั้นสำหรับเครื่องยนต์ Kawasaki Vulcan สองร้อย ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมขุมพลัง V-Twin ขนาด สองพันห้าสิบสาม ซีซี ระบายความร้อนด้วยของเหลวให้แรงบิดมหาศาลที่ตอบโจทย์การขับขี่ทางไกลและการเร่งแซงอย่างนุ่มนวลและทรงพลัง สมรรถนะระดับนี้ทำให้ Vulcan สองร้อย สามารถมอบประสบการณ์การขับขี่ที่มั่นคงในทุกเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งบนถนนไฮเวย์หรือการลัดเลาะไปตามทางโค้ง ตัวเครื่องยนต์จูนมาอย่างสมดุลเพื่อให้ทั้งแรงม้าและแรงบิดมาในรอบต่ำถึงกลางทำให้เหมาะสำหรับการครูซที่ยาวนานโดยไม่ต้องเค้นคันเร่งหนักๆสำหรับระบบส่งกำลังเป็นเกียร์ หก สปีดที่ให้ความนุ่มนวลและระบบคลัตช์แบบ Assist and Slipper ที่ช่วยลดแรงกระชากเมื่อเชนเกียร์ลงอย่างรวดเร็ว เพิ่มความมั่นใจในทุกสถานการณ์ นอกจากนี้ยังมีระบบจ่ายน้ำมันแบบหัวฉีดอิเล็กทรอนิกส์ที่ทำงานร่วมกับ อี ซี ยู อัจฉริยะเพื่อประสิทธิภาพสูงสุดทั้งด้านสมรรถนะและการประหยัดเชื้อเพลิง การดีไซน์ของ Kawasaki Vulcan สองร้อย ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงเอกลักษณ์ความเท่แบบครูซเซอร์เต็มขั้นด้วยตัวถังใหญ่ ไฟหน้าเลดทรงกลมที่ให้แสงสว่างคมชัดในทุกสภาพอากาศ พร้อมแฮนด์บาร์ที่กว้างและตำแหน่งเบาะนั่งที่ต่ำลงเพื่อท่าทางการขับที่สบายตลอดทาง วัสดุงานประกอบใช้เหล็กและอลูมิเนียมคุณภาพสูงเพื่อความแข็งแรงและน้ำหนักที่สมดุล ตัวถังถูกออกแบบให้มีเส้นสายที่โค้งมนแต่แฝงไปด้วยความดุดัน เสริมความหรูหราด้วยโครเมียมรอบคัน ผสมผสานกับสีสันใหม่ที่มีทั้ง Metallic Black และ Deep Red สุดเท่ในส่วนของระบบกันสะเทือนด้านหน้ามากับโช้คแบบเทเลสโคปิกขนาดใหญ่ ส่วนด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวปรับระดับได้ พร้อมระบบเบรก เอ บี เอส ทั้งหน้าและหลังที่ทำงานร่วมกับดิสเบรกขนาดใหญ่ ช่วยเพิ่มความปลอดภัยสูงสุดยามเบรกในสถานการณ์ฉุกเฉิน อีกหนึ่งจุดเด่นคือเทคโนโลยีใหม่ที่คาวาซากิใส่มาในรุ่นนี้ เช่นระบบ Ride by Wire ที่ทำให้การควบคุมคันเร่งแม่นยำขึ้น รวมถึง Riding Modes ที่เลือกได้ตามสภาพถนนและสไตล์การขับขี่ และยังมีระบบ เค ที อาร์ ซี หรือ Kawasaki Traction Control ป้องกันล้อหมุนฟรีบนพื้นถนนลื่น สำหรับมาตรวัดเป็นแบบดิจิทัลผสมอนาล็อก แสดงข้อมูลครบถ้วนทั้งรอบเครื่อง ความเร็วเกียร์ที่ใช้ระดับน้ำมันเชื้อเพลิง และยังเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่านแอป Rideology ได้ทำให้ผู้ขับสามารถตรวจสอบข้อมูลรถ การแจ้งเตือนและแม้แต่การนำทางผ่านหน้าจอได้เลยในขณะขับ ในเรื่องของราคา Kawasaki Vulcan สองร้อย ปี สอง พันยี่สิบห้า เปิดตัวที่ประมาณ หมื่นแปดพัน ดอลลาร์ หรือราวๆ หกแสนสามหมื่น บาทไทย ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลสำหรับครูซเซอร์ระดับท็อปที่ให้ทั้งพลังความหรูหราและเทคโนโลยีครบครันสุดท้ายนี้ต้องบอกเลยว่า Kawasaki Vulcan สองร้อย เป็นรถที่เหมาะสำหรับสายครูซตัวจริงที่ต้องการความแรง ความสบายและความภูมิใจในการครอบครองหนึ่งในครูซเซอร์ที่ทรงพลังที่สุดในโลกหากคุณชื่นชอบการเดินทางไกลพร้อมสไตล์ที่โดดเด่นคันนี้คือคำตอบของคุณ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง BikeBuzzing ของเราเพื่อไม่พลาดรีวิวเด็ดๆ และข้อมูลอัปเดตรถใหม่จากทั่วโลก เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ต้องการให้ผมทำ เอส อี โอ Optimize Title บวก Description บวก Cover Title บวก Hashtag สำหรับคลิปนี้ด้วยไหม?